คือเส้นบุกเด้อจ้า ต้มไว้พร้อม ต้มลวกลวกเอาเนาะ เดี๋ยวเรามาเจอกันแซ่บๆจ้า หนูอยากกินหลายอยากกินหลาย พอดีลูกนอน จะได้กินแซ่บแล้วบัดนี้ ถ้าลูกบ่ตื่นก่อนพี่น้องจ้า ก็เป็นต้นหอมเนาะ ชำไว้ปลูกไว้ตัดเลยจ้า ตัดตรงนี้มัน เนี่ย เดี๋ยวมันก็ จะปงขึ้นมาอีก เราก็ต้องเอารากมันมาล้างจักหน่อย อ่า มือหนึ่งถือกล้องมือหนึ่งตัด เดี๋ยวเอามากินกับก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเส้นบุกเนาะจ้า โอ้ย เป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นบุกแบบตีนไก่ขาไก่เนาะจ้า สวัสดีจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า เป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อจ้า สวัสดีจ้าพี่น้องสุผู้สุคนทุกท่านเด้อจ้า มาเด้อจ้า แอม แกงเส้น สิว่าแกงเส้นสิว่าก๋วยเตี๋ยวก็ได้เนาะ เนี่ย เบิ่งพริกล้วนๆแหน่ โอ้ย เอ่อ เครื่องปรุงพริกแม่น้อยแหละ อันนี้ก็แม่น้อยเพิ่นทำไปให้เนาะ น้ำซุปแล้วก็ใส่ เอ่อ ขาไก่ตีนไก่นี่เนาะจ้ะ หนูก็เลยเอาต้มกึนไก่ใส่น้ำ นี่ นี่กึนไก่ใส่ผสมไปน้ำ มากินกันจ้า เดี๋ยวเปลี่ยนช้อนเนาะ เอาแบบที่มันสดพอตาแซ่บตาแซ่บมาเด้อจ้า มากินนำกัน เป็นตาเผ็ดบ่ โอ้ <laughs> อยากกินอยากกิน เด็กน้อยนอนอยู่พี่น้อง ปรุงจักหน่อย เพราะว่าหนูเพิ่มน้ำผสมไป เพราะว่าเอามาละลายจากที่ตู้แข็งแม่นบ่ล่ะจ้า มาละลายต้มใหม่นะ กระเทียมเจียว อืม หอมๆไปโลด อืม เส้นบุบนี่บ่มีการอืดเลย อืม <coughs> บ่ต้องถามหาความเผ็ดพี่น้อง มาเด้อจ้ะบัดนี้ อืม แซ่บคัก ผักรวมนี่ล่ะ ถั่วงอกบ่มีกับผักรวม อันนี้สลัดมิกซ์เนาะ หนูซื้อถุงบักใหญ่อะมา กินก็บ่หมด อืม เอาที่ของเรามีอยู่ในบ้านซะก่อนบ่แม่นไปซื้อใหม่ตลอด เราต้อง เขาเรียกว่าหยังล่ะ ต้องรู้จัก กินให้มันหมดจั่งซี้นะ แล้วหนูก็ใช้วิธีจั่งซี้อยู่แล้ว บ่แม่นสิมาซื้อใหม่ตลอด มาเด้อจ้ะก่อนลูกตื่น อืม แซ่บคักเอานี่ลง มาบัดนี้พี่น้อง อืม กรุบกรุบ เนี่ยกึน เอามาหั่นเป็นชิ้นน้อยๆพี่น้อง เส้นบุบก็กรึบกรึบ ความเผ็ดบ่ต้องถามหา มักหลาย ซดน้ำ อันนี้ต้องฟ้าวกินพี่น้อง เด็กน้อยตื่นมาเผ็ดแซ่บ บ่แม่นจั่งซั้นเดะหนูต้องจับตัวเขาแม่นบ่ล่ะ อืม อืม อย่าฟงใส่ตาเด้อ แซ่บคัก อืม เผ็ดพี่น้อง เผ็ด คิดฮอดตอนนั้นตอนนั่งกินกับแม่น้อยเนาะเผ็ดพากันเผ็ดโอ้ย ทั้งเผ็ดทั้งหัวเราะทั้งม่วนคุยไป ม่วน <laughs> โอ้ย เผ็ด อืม อืม อันนี้ใส่หมดถุงแล้วเลยพี่น้อง โอ้ย ถุงน้ำพริกเพิ่นนะ ถุงน้อยๆเพิ่นนะมันใส่หมดถุงเลยป้าดเผ็ดคัก อืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ เห็นผักหลายๆหนูมักมักเส้นบุบนี่พี่น้อง คนแห่งมักกรุบกรุบกรอบกรอบอยู่แล้วอะ มาเด้อจ้ะ กินน้ำกับผักหนูก็กินได้ กินง่ายๆ โอ้ยยังมันคิดฮอดเพิ่นยามกินอันนี้เหรอ บ่แม่นเฉพาะกินอันนี้ บ่กินอันนี้ก็คิดฮอดคือเก่า เพิ่นใจบุญเนาะ ใจบุญใจดี แล้วเป็นหยังบ่พี่น้องเพิ่นเป็นแบบเป็นแบบกันเองอะที่หนูชอบ เพราะว่าหนูก็เป็นคนแบบกันเองกันเองแม่นบ่ล่ะ โอ้ยเผ็ดหลายพี่น้องจ๋า อืม บ่ได้ทันเข้าในเมืองเทื่อบ่ได้ไปซื้อมาไว้เส้นอิหยังเกาะวุ้นเส้นมังกร มีแต่วุ้นเส้นธรรมดาตามร้านค้าแต่ถ้าแบบมังกรต้องไป พู้นละร้านไทยร้านจีน แต่ละมื้อเวลาก็หมุนไปเร็วพี่น้อง มีลูกน้อยเนาะ โอ้ยแสบเผ็ด พี่น้อง หยุดบ่ได้บัดเนี่ย ของย่อยอืม เปียก เปียกหอดข้างในพุ่นละ ข้างในเสียในพุ่น ถุงหนึ่งได้เมื่อกี้นั่นอันเส้นบุกนะที่กินได้เนี่ย มันดีเส้นบุก <coughs> แล้วมันมีประโยชน์ แล้วมันกินเป็นอาหารเฮาเฮ็ดไว้เฮ็ดกับแนวอื่นก็ได้พี่น้องไว้ผัดไว้หยัง มันสิซื้อมาไว้อีกอยู่ ไม่ต้องสั่งจากร้านนะ อืมจ้ะ ทั้งน้ำหูน้ำมูกน้ำตาแบบเนี้ย น้ำมันโอ้ยเผ็ด น้ำมันกับแอมยังเหลือตีนไก่อยู่โนเอาออกมาต้มสองถุงพี่น้องเอาออกมาอุ่นต้มสองถุง โทษเด้อจ้าหนูแทะเลยเด้อ พี่น้อง อืม แห้งออกมาอุ่น แห้งเปื่อยหลายกว่าเก่าอันนี้ หืม เปล่ากินเดี๋ยวลูกมา สองด้านแบบนี้ เผ็ดจนเฮ็ดหยังบ่ถูกแล้วพี่น้อง ว่าแล้วมาแล้ว เฮ้ยอ่า du får vänta lite ลูก
Hej.
อืม du får vänta lite ลูก får vänta lite อืม Vänta lite ลูกอย่าเพิ่งเข้ามา มันเผ็ดลูก เมนวินขอมา เมนวินเนี่ย อืม อืม du får sitta sitta där อืม ยังหลังกล่องอะลูก ทำไมเนี่ยมันเผ็ดพี่น้อง ว่าหนูต้อง ถูโต๊ะก่อนตรงเนี้ย แม่นวินเนี่ย มาปล่อยให้แม่อยู่ผู้เดียวเลย นอนก่อนก่อนหนูจะมากินนี่แป๊บเดียวเนี่ย เขาจะรู้ตัวถ้าหนูลอยออกมาพี่น้องแม่นวินเนี่ย แล้วมานอนต่อได้บัดนี้ เฮ้ยลูก เฮ้ยลูก
Hej.
อืม โอ้ยเดี๋ยว ผู้น้อยมาอีกมาแล้วมา อืมผู้น้อยมาแล้ววะเนาะ กลับบ้านพี่น้อง โทษด้วยจ้ะ อือหือ อือหือ มักหลายพี่น้อง เพราะว่าเป็นหนูนานๆได้กินพี่น้อง หนูไม่ได้กินบ่อย เพราะว่า <coughs> อันโทษนะจ๊ะเท้าไก่ตีนไก่เนี่ยต้องไปซื้อในเมือง
Mamma.
แล้วเรามีลูกน้อยแม่นบ่ล่ะบ่แม่นอยู่ซื่อๆเราสิไปเลยคือคนเดียวหรือว่าคนโอ้ยบ่แม่นคนเดียวคนโสดคนหยังซี้แม่นบ่ล่ะหรือว่าคนบ่มีลูกน้อยว่าจั่งใดซี้แม่นบ่ ถ้าไปก็ต้องหอบลูกไปนำเข้าในเมืองตามพี่น้องเห็นแหละทั้งรถเข็นทั้งอิหยังแหน่แม่นบ่ล่ะมันยากนี่ถ้ามันมีอยู่ไกลๆใกล้ๆบ้านนี่หนูสิไปซื้อมาไว้แล้วห้าหกถุงมันบ่มีใกล้บ้านน่ะแต่ถามว่าในเมืองไกลบ่ในเมืองก็บ่ไกลแต่มันต้องขึ้นรถเมล์ไปแล้วก็ขึ้นรถไฟถึงสิขี่รถส่วนตัวไปก็บ่ไกลแต่เรามีลูกน้อยเราต้องหอบลูกไปนำยามเราไปซื้อของนี่บ่แม่นว่าเราไปจับเอาตีนไก่แล้วก็ไปเลยเดะกว่าจะถึงร้านจั่งซี้พี่น้องเดี๋ยวเด็กน้อยก็วิ่งเข้าซอกนั้นเดี๋ยวเด็กน้อยก็วิ่งเข้าซอกนี่นะพี่น้องเข้าใจหนูเนาะ <coughs> แล้วเราลูกน้อยสองคนน่ะมันก็ยากแม่นบ่ล่ะจ้ะหนูไปแล้วบัดนี้อิ่มสมใจพี่น้องจ๋าโอ้ยไปแล้วเด้อขอบคุณหลายๆเด้อจ้าขอบคุณแม่น้อยที่เฮ็ดอันนี้ไว้ให้เนาะจ้าเนาะขอบคุณพี่น้องทุกสุผู้สุคนทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจที่เข้ามาติดตามและอยู่นำกันตลอดไปเนาะจ้าสวัสดีเด้อจ้าขอบคุณค่ะ